อันนี้เป็นเบรกเกอร์ควบคุมปั๊มน้ำ สองตัวด้านหน้า ซ้าย กับขวา ส่วนตัวด้านล่าง backup ตัวนี้เป็นตัวควบคุมระบบไฟ สำรองที่จะสำรองเวลาไฟดับ และให้ ปั๊มออกซิเจนหรืออุปกรณ์ใดๆก็ตามที่เสียบกับปลั๊กคู่นี้ ทำงานอยู่ ขนาด หนึ่งพัน วัตต์ ตัวเลขที่แสดงตัวสีแดงคือตัว ทำหน้าที่แปลงไฟ จากแบตเตอรี่ ให้ออกเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์แล้วไปเลี้ยงที่ปลั๊กตัวนี้ ด้านนี้คือไฟจากแบตเตอรี่ สิบเจ็ด สิบสี่จุดเจ็ด โวลต์คือแบตเต็ม ขีดนี้แสดงถึงพลังงานที่จ่ายให้กับภายนอก ยังเต็มได้อยู่ แล้วก็ ตัวนี้ สองร้อยยี่สิบเก้า โวลต์คือไฟ ออกไปเลี้ยง โหลดภายนอก ส่วนตัวด้านล่างนี้เป็น ตัวทำหน้าที่ ชาร์จแบตแบบสลายซัลเฟตคือ ชาร์จไปด้วยแล้วก็สลายซัลเฟตที่เกาะกับแผ่นแบตเตอรี่ไปด้วย ปุ่มนี้สามารถกดดูได้เป็นดูการดูสถานะการทำงานนี่ขนาดการทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อไปก็จะเป็น เวลาที่เริ่มชาร์จไปทั้งหมดเท่าไหร่ ต่อไปก็เป็นอุณหภูมิของตัวอุปกรณ์ตัวนี้ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่แล้วตอนนี้ สามสิบสาม องศาปกติ ต่อไปก็คือโวลต์ที่สามารถจ่ายออก จากสองเส้นนี้ ไปเลี้ยงกับแบตเตอรี่เพื่อชาร์จส่วนตัวนี้เป็นตัวกำหนดกระแส ถ้าเราเสียบไว้ตลอดเนี่ย เราสมควรตอนนี้แบตเราอยู่ เจ็ดสิบ แอมป์ เรา เราสามารถกดเลื่อนตั้งได้ เราตั้งไว้สัก ยี่สิบ แอมป์ก็พอ นะครับ ส่วนปลั๊กตัวนี้ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์เอาไว้เสียบใช้งานภายนอกเป็นปลั๊กโดยตรงไม่มีผ่านการ backup ปลั๊กผ่าน backup คือปลั๊กที่เขียนว่า backup power อย่างเดียว